ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass แล้วก็รายการสาระแทบไม่มีนะครับ กับช่วง Optical Illusion นั่นเองอาทิตย์นี้จะเป็นยังไง ไป ลูกบาศก์นี้ไม่ได้หมุนไม่ได้ขยับแต่อย่างใด โอเค เดี๋ยวนะ มันเกี่ยวกับลูกศรเปล่า ผมรู้แหละว่ามันไม่ได้ขยับแต่มันเกี่ยวกับลูกศรไหมอะหรือว่าเกี่ยวกับการกระพริบ อ่า มีเล็กลงมีใหญ่ขึ้นซะด้วย โอเค เพื่อความชัวร์นะครับ เห็นหัวน้องชมพูนี้ปะอ่า จ้องไว้ มันไม่ได้ขยับ ไม่ได้เกี่ยวกับลูกศร เกี่ยวกับการกระพริบหรือเปล่าวะ แต่อ่ะ โอเค มันไม่ขยับจริงอะแหละ อย่างแรกมันคือบันไดนี่ครับ เป็นบันได ไม่ใช่ทาง slope นะ เป็นบันได อย่างที่สอง อันนี้มันก็เอียงไป โอ้ผมว่าคนเป็นช่างนิด น่าจะลำบากเนี่ย ไม่งั้นก็น่าจะเทพจริงๆอะมีใครดูออกไหม โอเค มึงมาจากหนังเรื่อง The Thing หรือเปล่า โอ้ผมดูออกแล้ว ใบ้ให้ก็ได้ มันมีหมาสองตัว ไม่ใช่หมาตัวเดียว โอเค ผมดูออกแล้ว ใครดูออกคอมเมนต์เนี่ยคอมเมนต์ได้ คอมเมนต์ได้ เออเออ แบบนี้สิ <laughs> Optical Illusion Your brain blind spot Thatcher Effect นะฮะให้ผมไปต่อไหมไม่ไม่ต้องหรอกมั้งคนละรายการ ผมขอเดาว่าเวลากลับหัวมามันจะไม่เหมือนเดิม
My face might look normal to you, except for being upside down. But look what happens when I flip this image.
อือฮึ อือฮึ
Let's talk about an everyday awesome optical illusion. This is called the Thatcher effect.
โอเค Optical Illusion
When you see a face, your brain processes it as a whole image and a configuration of parts rather than individual features.
อ่า Thatcher Effect
When I invert the image, I disrupt that holistic processing. This makes it harder to notice inverted features like the eyes and mouth. It's called the Thatcher effect because it was first popularly demonstrated on an image of Margaret Thatcher.
โอเค โอ เคโอเคโอเค
But it doesn't just happen in humans. Scientists have shown similar effects in macaque monkeys as well. But the effect only works within species.
อือฮึ
We process faces within our own species differently than we process faces from another species.
แล้วเรามีอาการแบบนี้กับสปีชีส์ของเราอย่างเดียวเหรอ กับสัตว์อื่นๆ เราไม่มีอาการแบบนี้เหรอ อาการแบบที่ว่าก็คือเวลาเราเห็นรูปกลับหัวแบบนี้นะครับ เราจะคิดว่ามันปกติ จนกว่า มันจะกลับหัวมา แล้วเราถึงรู้ว่ามันไม่ปกติ เขาบอกว่าอาการนี้เป็นแค่กับมนุษย์ กับมนุษย์ต่อมนุษย์ด้วยกัน ยกเว้นมนุษย์กับสัตว์ชนิดอื่น ไม่นะ อืม อ่ะ อันนี้น่าสนใจ ใครก็ได้ช่วยด้วยอ่าผ้าม่านนี้มันเป็นสีเขียว ใช่ คุณได้ยินผม เขียวเหรอ เออว่ะ เขียวจริงด้วย เออสีเขียวผสมสีอะไรได้สีแดงอ่ะ มันมีไหมอ่ะ ต้องไปรื้อฟื้น Primary Color Man กับ Secondary Color Woman เลย ผ้าม่านมันเป็นสีเขียว มันโดนไฟอะไรส่องแสงแดดเหรอ โอเค ผมควรไปต่อหรือพอแค่นี้ อ่านคอมเมนต์แป๊บ ฮ่าฮ่า ไม่ได้อะไรเลย <laughs> โอเค ใครรู้คอมเมนต์นะครับ ว่าอะไรทำให้ผ้าม่านสีเขียวเนี่ย กลายเป็นสีนี้ได้ คุณอ่านตัวหนังสือที่อยู่เอ่อบนหน้าต่างโบสถ์แห่งนี้ได้ไหม above หรือ below above มันคืออีหยังนะ มาท่องคอมเมนต์อีกแล้ว ท่องคอมเมนต์ก่อน uh, it say Jesus the letter are the negative space เดี๋ยว อ่านว่า Jesus จริงหรือเปล่าวะ ไม่น่าจะใช่ Jesus นะเนี่ย อะไรล่ะเนี่ย Took me a minute อ่าเอาผมไปหนึ่งนาทีเลย โอเค อันนี้ผมเคยดูแล้ว ตอนแรกท่านผู้ชมจะเห็นเป็นอะไร เห็นเป็นเด็กผู้หญิงที่แบบขาลีบหรือว่าพิการใช่ปะไม่ ผมว่าเธอน่าจะถือถือถุงป๊อปคอร์นอยู่ แล้วเธอใส่ถุงน่องสีดำกับรองเท้าสีดำเฉยๆอืม เมื่อคุณเห็นมันแล้ว แล้วคุณจะไม่เห็นมันอีก อ้าว งง งง <laughs> เหมือนกับอีสี่เหลี่ยมตะกี้นะครับ แต่คราวนี้เป็นวงกลมซึ่ง มันก็ไม่ได้ขยับ มันก็อยู่ของมัน ดูหูน้องน้องหัวชมพูผม Optical illusion How to make a mirror tesseract กระจก tesseract เหรออ๋อ ไม่อ๋อแล้ว งงแล้ว ยังไงวะ เอาละ เอาละ เริ่มงงละ เริ่มเริ่มไม่รู้เรื่องแล้ว เริ่มอีหยังเดสกาแล้ว อย่าบอกว่าทุกสีมันเป็นสีเดียวกันนะ หรือยังไง หรือว่าขนาด ผมว่าไม่ใช่แค่สีนะเนี่ย ตอนนี้ขนาดมันก็เพี้ยนแล้วหรือเปล่าวะ หรือยังไง หรือมันมีส่วนในการทริคสมองเรา ทุกสีมันเหมือนกันไหมอะอ่ะอ่ะผ่าน อันนี้ผ่าน อันนี้งงจริง งงจริง คุณจะกระโดดไหม น่าจะมุกเดิมนะ ผมว่าน่าจะ อ่ะ ขอยังไม่สปอยแล้วกัน แต่มันดูเหมือนท้องฟ้านะครับ มุกเดิมแหละผมว่า โอเคมุกใหม่ ตอนแรกผมนึกว่าเป็นหิมะ เงียบที่ไหนได้มันเป็นแสงสะท้อนจากก้อนเมฆเงียบที่สะท้อนลงมาในน้ำเออ อันนี้ได้นะน่ากลัวอยู่นะ โอเค Optical Illusion อืมดูเหมือนจะมีอะไรป้าชวิงชวิงอยู่ข้างในรูป บางอันยิ่งมองยิ่งตาลายนะคุณเห็นอะไร มันจะมีหลายคนนะครับที่เห็นเป็นต้นไม้ สำหรับผมเห็น กอริลลากับหน้าเสือไม่ก็สิงโตส่วนด้านล่างก็เป็นน้ำแล้วก็มีปลากระโดดอยู่สองตัว ด้านบนก็ไม่น่าจะมีอะไรนะ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวอะไรนะครับอ่ะคอมเมนต์คอมเมนต์ทำไมแขนเธอไปทางนั้นยังไงอ่ะ ยังไงวะ โอเคงงอีกแล้วอันนี้คลาสสิกนะครับผมเคยทำไปแล้วล่ะ เชื่อป่ะ รูปบนกับรูปล่างมันเหมือนกัน ไม่เชื่อลองกลับมือถือดู อ่ะเดี๋ยวผมเปิดรูปเต็มให้ อ่าฮะ ลองพลิกพลิกมือถือดูถ้าใครเล่นในคอมก็แย่หน่อยนะครับถ้าถ้าถ้าจะให้ตีลังกาดูนี่ก็ลำบาก <laughs> โอเค มังกรจะมองหน้าคุณ อันนี้ก็ optical illusion นะครับ ซึ่งมันมีวิธีการทำอยู่แล้วรูปที่เราเห็นตอนนี้มันจะไม่เหมือนที่เราเห็น อ้าวยังมีต่อเว้ย มีเฉลยไหมอ่ะ เพราะผมอธิบายเป็นคำพูดลำบาก อ๋อ เอามีเฉลยไหม ไม่มี มันน่าจะลึกลงไปเนี่ยมันไม่ได้นูนออกมาอย่างที่เราเห็น เท่าที่จำได้นะ อ่ะผมไม่แน่ใจผมไม่แน่ใจ อีกสักอัน ยังไงอ่ะ มัน optical illusion อ๋อ รู้ละ โอเค คือจะประมาณว่าเขาจะบอกว่าใบพัดมันหมุนช้าๆนะครับ ความจริงไม่ใช่ ความจริงมัน sync กับ frame rate ของกล้องนะครับ sync กับเฮิร์ตซ์ กับการรับภาพของกล้อง พอมันไป sync กันเสร็จปุ๊บมันก็เลยดูเหมือนแบบ หมุนช้าๆ บางทีตาเราก็เป็นนะ เวลาดูล้อล้อ <laughs> ดูล้อรถเนี่ยที่แบบมันหมุนหมุนอยู่ล้อจักรยานที่มันหมุนหมุนอยู่อะไรแบบนี้ บางครั้งมันก็ช้า บางครั้งมันก็เร็ว Optical Illusion อันสุดท้ายละ Spider Attack ไม่นะ ลายของน้อง มันก็แค่ลายของน้องนะครับ แต่เหมือนโดน spider หยุมดากอยู่ เอ่อ เส้นตรงกลางนะครับ มันลอยอยู่เลย ดูไปมันก็เหมือนลอยนะ แต่ ความจริงมันก็ไม่ได้ลอยอะ เออเฮ้ย อันนี้แปลก บางครั้งสายตากับสมองเราเนี่ยครับก็ นั่นแหละทำให้เราแบบงงๆแบบนี้ อีกสักอันไหม พอเถอะ <laughs> โอเคนะครับ ก็สมควรเก็บเวลาแล้ว ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับ เย้